ว่ากันด้วยดราม่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สำหรับคนที่บ่ได้ไปต่อ ศิลปินหลายๆคนนะครับที่บ่ได้ไปต่อก็ จากที่ ดูไลฟ์สด แล้วก็ ดูใน แพลตฟอร์มต่างๆครับ ก็พอสิรู้ล่ะครับว่ามันเป็นเพราะหยังนะครับแล้วก็ จาก กลางๆฤดูกาลเนาะ ที่เห็นมานี่ ทั้งครูเอทั้งพ่อยุทธทั้งหยังก็เว้าโดยตลอดนะครับว่า บางเทื่อ ลำเรื่อง สี่กุมารจังซี้แหมครับ แต่ตอนขึ้นลำเรื่องเหลือกุมารเดียว นะครับ น้องเต้ยมือกลองนะครับนักดนตรีจนได้มาแต่งชุด ลำแทนจังซี้ ผมว่ามันบ่แม่นดอกครับ เนาะก็ทุกคนนี่ลงจากวงนี่ ที่วงบ่ให้ไปต่อเนี่ยเขาก็ต้องมีเหตุผลของเขานะครับ บ่ได้ว่าผู้ใดดีบ่ดี กำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งวงทั้ง ศิลปินนะครับ ก็เห็นศิลปิน หลายๆคนนะครับโพสต์ กลางฤดูกาลเนี่ยก็ พอสิรู้แล้วล่ะครับว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับแต่ว่า ก็ดีแล้วนะครับ องค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ย มี ฝ่ายบริหารมีบุคลากรนะครับ ถ้าฝ่ายบริหารบ่เด็ดขาดเนี่ยมันก็ องค์กรมันไปต่อบ่ได้ครับนี่คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเขาบ่จัดการนะครับให้เด็ดขาดเนี่ยมันสิเสื่อมเสียมันสิ เป็นปัญหาต่อวงในอนาคตนะครับ สำหรับผมก็เป็น FC มา ระยะหนึ่งนะครับประมาณสัก 3-4 ปีเนี่ยก็รู้ เรื่องราวความเป็นมานะครับ เว้าซื่อๆครับ ผู้ใดก็อยากอยู่สาวน้อย ในจังหวะนี้เวลานี้ครับ ส่วนผู้ใดสิดราม่าก็บ่เป็นหยังครับ แต่ผมก็เว้าในความเป็นจริงเนาะว่า มันเกิดอิหยังขึ้นตอนนี้ อย่าไปว่าผู้บริหารมันครับ ถ้าเราไปบริหารเองเนี่ยเราสิรู้ครับ เวลาลำเรื่อง พระเอกบ่ขึ้นแสดง มันจะเกิดอิหยังขึ้นครับ มันก็เป็นปัญหาของผู้บริหารเพิ่น เป็นปัญหาของครูเพิ่นนะครับ ต้องมาจัดแสดงนักแสดงแทนแหน่หยังแหน่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ การจัดการนะครับ เพราะว่าการบริหารจัดการเนาะ เพราะว่าวงนี่มีงานทั้งปีนะครับ แทบสิบ่ว่างเลย ว่างก็พอตอนเดินทางนะครับ ถ้ามันเกิดปัญหาระหว่างกลางคันขึ้นมาเนี่ย ปวดหัวครับ จั่งใดก็ส่งกำลังใจทั้งสองฝ่ายเด้อครับ องค์กรก็ต้องมีต่อไปนะครับ แล้วก็ผู้ใดบ่ได้ไปต่อก็ต้องเดินหน้าต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ